หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่เติมได้ชัวร์ป้ามและมี rate ราคาให้เลือกมากมาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux สุดคุ้มในราคา rate ขั้นต่ำสู่ความเป็นเทพง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเทพสุดคุ้มก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความเทพร้านเขาก็มีระบบรับฟาร์มด้วยนะเดี๋ยวลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นหรอ ทุกคนเลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับแล้วก็อยู่กับหน้ากากออตคูแมนเป็นไงหล่อเท่ไหมเพื่อนๆกว่าจะทำได้นะครับบอกเลยว่ายากมาก ผมวาดเองกับมือเลยนะเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้กันอ่าเพราะว่าสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับนั่นก็คือห้าอันดับนะครับดาบที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนี้นะครับเออเป็นการจัดอันดับนะครับที่ผมเนี่ยได้ทดลองใช้และก็เล่นอยู่เป็นเวลานานนะครับแล้วก็ได้ทำการจัดอันดับขึ้นเองอ่ะคือไม่ได้มีข้อมูลสถิติควอนตัมแรงโน้มถ่วงอะไรบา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 นะครับคือคิดเองหมดเลยนะครับ <laughs> แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับเรารู้ถึงดาบที่ฟาร์มดีที่สุดเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมกันหน่อยแล้วกันและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วกันด้วยเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้มาทันเม้นแรกกันเนี่ยก่อนใครเลย ดาบที่ผมนะครับให้เป็นอันดับหนึ่งในใจของผมเนี่ยก็คือดาบเล่มนี้เลยครับเพื่อนๆคุซาดางินะครับที่อยู่หลังผมตอนนี้เลยนี่ตัวนี้นะครับคุซาดางิเวอร์ชัน วี สอง นะครับนี่เป็นตัว วี สอง นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกจุดเกิดก่อนเลยแล้วกันให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับมันจะเกิดที่สนามฝึกซ้อมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปกันเลยนะครับใครที่ไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับกดด้านบนนะครับอ่าตอนนี้นะครับพอเพื่อนๆ warp มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆหาสังเกตเอ่อสังเกตหาหินสีดำภายใน map นี้นะครับมันจะมีหินสีดำนะครับอยู่เพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะผมจำได้ว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเพื่อนๆนั่นไงเพื่อนๆเห็นไหม หินสีดำตรงนั้นเพื่อนๆนี่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะนี่โอ้โหผมใช้ skill warp มาเป็นไงเพื่อนๆเท่ไหมนี่นะครับจะเกิดบริเวณหินสีดำตรงนี้เลยนะครับแต่จุดที่ผมเจอจริงๆนะเพื่อนๆมันไม่ได้อยู่ใกล้กับหินนี้นะมันอยู่ในหลืบนี้เลยเพื่อนๆเนี่ย มันเฉียงออกมาตรงนี้เลยนะครับตรงที่ผมเจอเนี่ยเออถ้าถ้าใครหาบริเวณหินสีดำไม่เจอนะครับต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะเพราะตอนที่ผมเจอมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาดู skill คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะครับนี่ไหนๆก็มีอันนี้แล้วการฟันทั่วไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฟันทั่วไปฟับฟับฟับ เนี่ยประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีลังกาเตะอะไรบลาๆนะครับแต่ skill พิเศษของดาบตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัว Q นี้นะครับมันจะทำการปล่อยไฟสีดำไปข้างหน้านะครับแล้วตัวเราเนี่ยก็จะ warp ไปที่จุดนั้นด้วยอ่าคือสร้างความเสียหายได้ดีนะครับเป็นวงกว้างวงกว้างนะครับควบกล้ำนะครับเพื่อนๆ <laughs> หลายคนชอบล้อผมอ่ะผมออกเสียงควบกล้ำไม่ชัดอ่ะเอออ่าดูนะครับผมปล่อย skill Q ไปนะครับปล่อยไฟไปครับแล้วตัวผมจะ warp มาที่จุดนี้เห็นไหม คือผม warp มานะครับแล้วสร้างไฟได้ด้วยเนี่ยไฟนี้มีสถานะติดนะครับเนี่ยเป็นเหมือน skill ที่แบบว่า burn ความเสียหายไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับดาบเล่มที่สองนะครับจะเรียกว่าดาบก็คงไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นพัดไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเป็นพัดของมาดาระนะครับเออถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่จำไม่ผิดหรอกเป็นพัดของมาดาระแหละเออซึ่งจุดเกิดพัดตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในรังของแสงอุษาผมเรียกว่ารังแสงอุษาเลยนะครับเลื่อนลงมาครับนี่จะเกิดที่ตรงนี้เลยทำการวาร์ปไปเลยนะครับพอเพื่อนๆนะครับวาร์ปมาที่รังแสงอุษาเป็นที่เรียบร้อยนะครับง่ายๆเลยครับให้เพื่อนๆหาบริเวณที่เป็นทรายนะครับนี่มาที่เออหน้าแสงอุษาตรงนี้ก็ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆเพื่อนๆเพราะว่าผมเจอพัดตัวนี้นานแล้วมันจะเกิดบริเวณทรายนะครับน่าจะน่าจะเป็นทรายฝั่งนั้นนะเดี๋ยวผมไปให้ดูเลยแป๊บนึงนะเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นพื้นที่ทรายนะครับมาดู skill คร่าวๆกันเลยแล้วกันนะครับ skill คร่าวๆนะครับก็คือการใช้พัดตบแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับก็คือตบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆส่วน skill นะครับ skill คือการเรียกพายุนะครับค่อนข้างโหดเลยทีเดียวใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับเออดูนะครับเพื่อนๆดูเห็นปะนี่คือแรงนะมันอาจจะดูเหมือนง่อยนะครับมันอาจจะดูเหมือนเบานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปใช้ใส่พวก monster นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากๆดาบอันดับที่สามนะครับที่ผมให้ฟาร์มดีที่สุดในใจของผมเนี่ยก็คือดาบฉลามเล่มนี้เลยครับนี่เป็นดาบฉลามใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเป็นดาบที่เหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งของแสงอุษาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเคียวสีแดงใช่ไหมแล้วก็ดาบนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวโกงของแสงอุษาอีกตัวหนึ่งเลยนี่บริเวณการเกิดนะครับก็จะใกล้ๆกับพัดของมาดาระนะครับอืมจะเป็นทางขวาของประตูตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นพื้นที่ทรายตรงนี้นะครับมันจะเกิดบนทรายนะเพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออเพราะตอนผมมาเก็บมันก็เกิดบนทรายนั่นแหละ <laughs> นี่จะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับลักษณะการตีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะก็ตีทั่วไปครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรพิเศษมากแต่ skill ที่มันพิเศษนะครับก็คือ skill Q นะครับ skill Q หรือ skill ของดาบนั่นแหละเออพอเพื่อนๆกดนะครับนี่ ไอตัวนี้นะครับมันจะสร้างเออเหมือนเหยื่อล่อสีแดงนี้นะครับคือมันจะสามารถรวมมอนเนี่ยเป็นกระจุกเดียวกันได้อ่าคือนอกจากรวมมอนให้มาอยู่เป็นกระจุกแล้วนะครับมันยังสามารถสร้างความเสียหายได้จำนวนหนึ่งเออแต่มันอาจจะไม่ใช่ skill ที่แบบว่า combo ทีเดียวตายหรือใช้ทีเดียวตายนะครับมันอาจจะต้องใช้ skill อื่นร่วมด้วยนะครับคือคุณสมบัติของมันจริงๆอ่ะคือการรวมมอนพวกนี้เป็นกระจุกเดียวกันนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill แรงๆใส่ได้อ่ายกตัวอย่างง่ายๆครับเป็น skill นี้ก็ได้ skill ดาวกระจายวงจักรนะครับนี่รุ่นแบบโหมดเซียนเลยนะครับกรณีแบบผมอ่ะผมใช้ skill นะครับนี่รวมเป็นกระจุกแล้วสมมุติว่ามันรวมเป็นกระจุกแล้วนะเพื่อนสมมุตินะอ่ะผมก็ใช้ดาวกระจายวงจักรนะครับใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปจุดเดียวเลยครับตุ้มแตกหมดเลยครับเพื่อนๆสำหรับดาบเล่มที่สี่นะครับดาบอันดับที่สี่นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าผู้ที่ใช้ดาบเล่มนี้นะครับนี่ดาบที่อยู่หลังผมตอนนี้นะครับมันคือของใครอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับว่าใครนะครับที่เป็นผู้ใช้ดาบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกผมใต้คลิปนี้เลยเออคือผมไม่รู้จริงๆนะว่าอันเนี้ยใครมันใช้วะเออแต่คุณสมบัติมันค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดูจุดเกิดกันก่อนเลยกันจุดเกิดของดาบเล่มนี้นะครับจะอยู่ที่ หมู่บ้านหมอกนี่หมู่บ้านหมอกตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆทำการวาร์ปไปเลยนะครับพอเพื่อนๆทุกคนนะครับวาร์ปมาถึงที่หมู่บ้านหมอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดที่ผมนะครับอยากให้สังเกตเลยสำหรับใครที่เอออาจจะหลงทางนะครับเอาจริงๆแบบนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับมันเป็นหมู่บ้านที่ผมมองว่ามันเรียบง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบนะอ่ะสังเกตที่ร้านราเมงนะครับนี่สัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับทำการตรงออกมาเลยครับเพื่อนๆตรงออกมาข้างนอกนี้นะครับเพื่อนๆจะเจอสะพานที่ค่อนข้างยาวพอสมควรเออมันจะเกิดแบบจุดที่เลยสะพานไปนิดนึงนะครับนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูกันนะ สำหรับจุดเกิดนะครับหรือจุด drop ดาบเล่มนี้นะครับก็จะอยู่ทางขวามือของประตูเลยนี่ขวามือทางนี้นะเพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันจะเกิดบนหินตรงนี้นะเนี่ยมันจะเกิดแถวๆนี้เลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ถ้าไม่เห็นจริงๆก็ให้ขึ้นมาดูบนนี้อีกทีหนึ่งนะเออแต่ง่ายคือมันบริเวณนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่าผมเองก็เก็บดาบเล่มนี้มานานแล้วนะครับเออก็เลยอาจจะจำผิดจำถูกบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยอ่ะสำหรับการฟันนะครับมาดูเลยการฟันนะครับก็ทั่วไปครับยืนฟันแล้วก็ตีลังกานิดหน่อยนะครับนี่ตีลังกาเตะนิดหน่อยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมล่าสัตว์หางแรกๆนะครับแล้วดาบที่ผมใช้แรกๆเนี่ยก็คือดาบเล่มนี้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีคุณสมบัตินะครับสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างค่อนข้างดีเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะผมกดตัว คิว นะเพื่อนๆเห็นไหมมันคือการเรียกสายฟ้าลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เรียงไปยาวๆเลยคือสร้างความเสียหายได้แรงพอสมควรนะเพื่อนๆยิ่งใส่พวกมอนเล็กๆเนี่ยใช้ในการฟาร์มได้ดีเลยเผลอๆนะครับ skill เดียวตายแน่นอนครับผม สุดท้ายนี้นะครับต้องเรียกว่าน้องสุดท้องกันแล้วนะครับเพราะว่ามันคืออันดับที่ห้านะครับที่อยู่ในใจของผมเลยแต่ผมก็รักมันพอสมควรนะเพราะว่าผู้ที่ถือครองดาบนี้นะครับก็คือ Killer Bee หรือร่างสถิตของแปดหางนั่นเองนี่จะเป็นดาบตัวนี้เลยนะครับดาบผมเรียกดาบได้ไหมมันเหมือนใบมีดหลายๆเล่มอ่ะเพื่อนๆดูดิ เหมือนใบมีดหลายๆเล่มนะครับเออเวลากดป้องกันนี่กดป้องกันนะครับผมชอบมากเลยกดคลิกขวานะครับคือมันจะถือแบบมีดอ้อมตัวแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> อย่างเท่เลยแล้วจุดเกิดในดาบเล่มนี้นะครับก็คงจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยครับเพื่อนๆก็คือหมู่บ้านสายฟ้าเนี่ยเองนะครับนี่หมู่บ้านอันที่สามนี้นะครับทำการวาร์ปไปเลยครับผมเพื่อนๆนะครับที่วาร์ปมาหมู่บ้านนี้นะครับมาแรกๆเนี่ยบอกเลยว่างงมากครับเพราะส่วนตัวผมเองนะครับพอมา map นี้ใหม่ๆเนี่ยงงมากเลยครับไปไม่ถูกนะครับเอาง่ายๆครับยึดจุดร้านราเมงเป็นหลักเลยนะครับดูสัญลักษณ์ของจุดร้านราเมงนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมได้อยู่จุดร้านราเมงแล้วนะให้เพื่อนๆนะครับมาทางขวาตรงนี้เลยนะครับก็คือนอกหมู่บ้านนี่ไปทางนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะ <laughs> ติดติดหินอ่าออกมาออกมาออกมาได้แล้วอืม บั๊กเพื่ออะไรเนี่ยเออเหอะกว่าจะได้ สุดยอดเพื่อนๆทำไมผมบั๊กอ่ะเออเอาไงออกมาตรงนี้นะครับนี่ออกมานอกหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆทำการวิ่งลงไปอีกสักนิดนึงนะครับนี่วิ่งลงมาตรงนี้นะครับ อ่ะ มันจะเกิดประมาณเสาที่สองนะครับ มันจะเกิดบนเสาเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ เอ้ยเดี๋ยว ผมจำได้ว่าเสามันขนาดเท่ากันไม่ใช่เหรอ เหมือนเขาจะปรับใหม่เปล่านี่ อันนี้เสาแรกนะครับ นับตรงนี้เสาแรก อันนี้เสาที่สองนะครับ มันจะเกิดบนยอดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆ อ่ะ บักอ่ะ มันจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่ผมเก็บนะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองดูการฟันของอาวุธ Killer Bee ดีๆนะครับ ดู ดูการฟันนะเพื่อนๆ ผมอย่างชอบเลยคือมันตีลังกาเตะอะดูดิ เออ ตอนแรกผมดูนะ เหมือนมันจะฟันเร็วกว่าปกติหรือเปล่า เพราะว่ามันม้วนตัวลวดลาย แต่ผมดูดีๆแล้วนะครับ การฟันเนี่ยมันพอๆกันหมดเลยนะ ดาบแต่ละเล่มอ่ะ เออ คือมันไม่ได้เหมือนแบบว่าอันไหนฟันเร็วกว่าเล่มไหนเลยนะเพื่อนๆดู มันเหมือนจะฟันเร็วนะ แต่ผมมองแล้วมันก็แบบปกติอ่ะ เออ เพื่อนๆต้องลองจับดูดีๆ ผมว่ามันปกตินะครับ แต่การฟันเนี่ยมันเท่จริงดู มันตีลังกานะครับ อ่ะ ยิ่งคุณสมบัติของมันนะครับ skill ของมันเนี่ย เพื่อนๆดูนะ พอผมกดตัว Q นะ มันจะเหมือนเป็นอารมณ์โปรล็อกเป้าเลยเพื่อนๆ จริงอยู่นะครับที่ดาบเล่มนี้นะครับ คุณสมบัติเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ เออ เหมือนดาบเล่มอื่นๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย แต่คุณสมบัตินะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือโปรล็อกเป้าเพื่อนๆดูนะ ผมกด skill นะครับ มันจะม้วนตัวนะครับ ฟันรัวๆรัวๆรัวๆแบบนี้เลยนะครับ เออ คือสร้างความเสียหายเฉพาะจุดนะครับ ได้ดีมากเลย ดาบที่ใช้ในการฟาร์มดีที่สุดในใจของผมนะครับ ก็มีประมาณนี้ละกันสำหรับ ห้า อันดับนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะขอเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยคอมเมนต์นะครับ ห้า ดาบที่ฟาร์มดีที่สุดในใจของเพื่อนๆกัน อ่ะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นดาบที่ฟาร์มดีที่สุดก็ได้ หรือ พี วี พี ดีที่สุดก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ เออ ไม่ว่าจะเป็นดีทางด้านไหนก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่ ห้า อันดับนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกชื่นชอบมากที่สุด สามารถคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะ และผมนะครับจะทำการกดหัวใจให้นะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์ ห้า อันดับดาบของตัวเองเท่านั้นนะ และในส่วนท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สมัครเข้ามาในระบบสมาชิกของช่องเรา ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณรายชื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้เลย ขอขอบคุณจริงๆครับ แล้วหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้แบบมากๆมากๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เพื่อที่ผมนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ว่าต้องเจอสิ่งไหนก็ลุยไม่ถอยฮีโร่ต่อสู้โดยไม่ต้องการคำพูดชื่นชม สู้ด้วยใจ